อย่าบีบคั้นฉันหลายอย่าบีบคั้นฉันหลายบ่ได้มาขายหยังเด้อค่ะมาขายกุ้ยช่ายจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้ฝนจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูกุ้ยช่ายค่ะเนื่องจากเราได้ผักกุ้ยช่ายมาเยอะนะคะทำอาหารหลากหลายเมนูแล้วค่ะเหลือเมนูนี้ล่ะค่ะที่ยังไม่ลองทำค่ะ
โอ้คือสิคำใหญ่แท้ล่ะ อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนจะไม่ดีรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย
มันเป็นเมนูเด็ดมากเลยนะคะเมนูที่ทำครั้งแรกก็ยังจะกล้าถ่ายคลิปอีกนะคะไอ้ถ้าเกิดอ่ามันสำเร็จฝนก็จะปล่อยคลิปนี้ค่ะถ้าเกิดมันไม่สำเร็จนะคะก็จะไม่มีคลิปนี้ให้ทุกคนเห็นค่ะทุกคน <laughs> นี่ก็หั่นหั่นหั่นกุ้ยช่ายไปค่ะผมก็ใส่เบกกิ้งโซดาใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะแล้วก็บีบค่ะอย่าบีบคั้นฉันหลายอย่าบีบคั้นฉันหลายไอ้บีบคือสมพักนั่นเลยค่ะก็ใส่น้ำมันน้ำมันล้ำเข้าไปจักสามช้อนค่ะให้มันบีบง่ายๆเนาะจ้ะบีบเอาน้ำมันออกนั่นแหละค่ะมันจะได้ไม่เหม็นเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เอาไปใส่ตะแกรงตะแกรงไว้เพื่อให้แบบว่า
มันสะเด็ดน้ำทุกคน มึงที่ละน้ำมัน ฮ้อนหอนเด้อทุกคน
เพื่อให้อะไรฮะเพื่อให้น้ำมันหยดให้หมดนะคะ
แป้งมันเจ็ดสิบกรัม
แล้วก็ ก็จะมีแป้งมันแป้งข้าวเจ้าฝนก็ใส่แป้งดังโงะไปด้วยนะคะผมก็ใส่มั่วๆไปค่ะไม่รู้ถูกวิธีผิดวิธีแต่
อืมใส่แป้งดังโงะไปนำเลย อืม เพื่อความเหนียวนุ่ม ที่ว่าเฮ็ดขนม
มันกินได้อร่อยแน่นอนค่ะทุกคนค่ะบอกเลยนะคะ <laughs> ไอ้แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะน้ำเปล่าห้าร้อยมิลลิลิตรเนาะขั้นตอนวิธีการทำฝนคิดว่าทุกคนน่าจะทำเป็นอยู่แล้วนะคะมีฝนนี่แหละค่ะเพิ่งทำครั้งแรก
ค่อยๆใส่นะจ๊ะเขาบอก
แล้วก็เอาไปกวนใส่กระทงกระทะเลยค่ะทำมั่วๆไป
แล้วเราก็เทแป้งลงไปใส่ในก้นกระทะ
เมนูนี้ฝนได้ชิมแล้วนะคะทุกคนเออมาพูดลัดขั้นตอนต้องขออนุญาตพากย์เสียงนะคะเนื่องจากทำลืมพูดกับทุกคนค่ะมัวแต่ตั้งใจทำเกิน
ตอน ค่ะทุกคนมันเป็นก้อนแล้ว อัน กดกล้องถ่ายก็บ่ทันบัดนี้พอพอมันจับโตกัน <laughs> พอมันจับโตกันแล้วก็ แล่นตาเหลือกเลยเด้อ ได้แล้ว ให้มันเย็นจักหน่อยสิไปนวด นวดนวดคั้นๆ ค่อยๆลงเด้อลูก แป้งสิกระจาย เยอะไปไหมล่ะ อ้ออ้ออ้อ ฮ้อนฮ้อนทุกคน ทุกคน เฮ็ดได้หลายหน่วยเด้อเด้อจ้าแต่ว่า นี่อู้ นี่ หน่วยใหญ่แน่หน่วยน้อยแน่ ม่วนขนาด ม่วนขนาดเจ้า บัดทีนี้ไอ้กุ้ยช่ายนั่น จะหมดแล้วแป้งยังเหลือเยอะอยู่เลยฝนก็เลยจะทำแบบว่า ใหญ่ๆเลยทุกคน ใหญ่ๆโหกินแป้ง นี่ อุ้ยหลายโพดเดะเนาะ นี่จ้า โอ้ย สั่นพร้อมเด้อเดี๋ยวนี้ ว่าแม่นเป็น คือว่าเป็นเบาหวานแล้วบ่จ๊ะ คือเป็นสั่นๆ จริงๆก็ยุ้มๆแบบธรรมดาก็ได้นะ ยุ้มแบบนี้ไปฝนก็ไม่ได้โชว์อยู่ดีเนาะทุกคนเนาะ ติดไม้ติดมือ โอ้ย เลอะเทอะดี
โอ้ คือสิคำใหญ่แท้ล่ะ